เอาละครับผมสรุปศึกอะไรวะศึก Raw นะฮะประจำวันที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบห้า บ้านเขาแล้วแหละนะฮะสิงหาคมนะครับผม นะครับวันนี้เราปล้ำกันที่เมืองเบอร์มิงแฮมนะประเทศอังกฤษนะครับมาถึงก็ท่านมาเลยนะครับผมโรมันเรนครับ ออกมาจั่วหัวก่อนเลยครับโอ้โห เรียกได้ว่า ประชาชนนะฮะชาว เบอร์มิงแฮมเนี่ยก็ตอบรับท่านเป็นอย่างดีนะฮะ เอาเลยหลักๆก็คือ ผมขอพูดผมขอแบบสั้นๆแล้วกันนะท่านก็บอกนะฮะว่า ตอนเนี้ย เราก็มิอาจจะเหมือนเดิมได้อีกแล้วเพราะ เราไม่มี Bloodline แล้ว เราไม่มี อะไรอีกอะไม่มีท่านที่ปรึกษาไม่มีอะไรนะครับก็ตามคำที่ เจ้าสามัญชนคอสักโคดี้โรสได้เคยไว้ว่าไว้ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่าง มันไปอยู่ในมือของ เซธโรลลิน นะครับซึ่งแน่นอนว่า ท่านเองก็จะขอกลับมาครับ ท่านก็พูดถึงนะทางด้านของเจอูโซนะฮะ ว่าเขาคู่ควรที่จะได้ไปปล้ำในสี่เศร้านะครับซึ่งผมก็ไม่รู้มันมันมีดราม่าอะไรที่ที่เมืองนอกหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ครับบรรทัดที่สำคัญสุดครับ โรมันเรนบอกว่าเราเชื่อว่าเวลาของเราจะมาถึง แต่ก็อย่างที่เห็นว่า ไอ้เจ้ากลุ่ม Vision วิสัยทัศน์เนี่ย มันได้บังอาจแย่งชิงทุกอย่างไปจากเรามันแย่งชิงที่ท่านที่ปรึกษานักปราชญ์ มันแย่งเข็มขัดและนอกจากนี้ มันยังหมิ่นพระเดชพระคุณของเราอีกด้วย อย่างไม่มีท่าทีว่าจะสลดหรือเกรงบารมีของเราเลย เราจึงอยากเจอเจ้าฮิปโปใบเหลียงบรอนสันลีดและก็เป็นทางด้านของพอลเฮแมนนะฮะออกมานะฮะ ตามรูปนี้ เฮแมนก็บอกนะฮะว่าจริงๆแล้วนะเขาก็ยังคงรักท่านมหาเทพอยู่ แต่ต้องการจะให้บทเรียนราคาแพงกับท่านนะฮะด้วยการ ให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้พี่บิ๊กอ่ะ บรอนสันรีดนะฮะ สั่งสอนนะฮะสั่งสอนด้วยไม้เรียวด้วยโดยพี่บิ๊กอะไรประมาณนี้ นะฮะ ซึ่งก็จะมอบบทเรียนให้กับท่านมหาเทพใน Clash in Paris แน่นอนนะครับ ท่านมหาเทพก็บอกว่าโอ้เจ้าคนเขาเบาปัญญา ยังไงก็แล้วแต่ไอ้เจ้า ฮิปโปใบเหลียงเนี่ยเราจะกระทืบมันเองนะฮะพี่บิ๊กก็เลยสวนกลับไปนะบอกว่า ฉันรู้นะว่านายอ่ะ เป็นคนมีการศึกษา เพราะว่านายเรียนจบมหาลัยนะ แต่ถึงเวลาที่นายจะต้องได้รับการ อ่าได้รับการให้ความรู้ใหม่ๆบ้าง ซามวลของนายเนี่ย เผ่าพันธุ์ของนายเนี่ยมันเจริญรุ่งเรือง ไม่เหมือนกับเผ่าของฉัน เผ่าของพี่บิ๊กเออลืมไปพี่บิ๊กต้องทำเสียงนี้ดีกว่า พวกฉันเองเนี่ยต้องอพยพหนีไปยังออสเตรเลีย ไปเป็นผู้บ่าวชาวใต้นี่ รอยสักของนายนะ โรมันนะต้องจ่ายด้วยเงินนะ แต่ว่ารอยสักของพี่บิ๊กนี่ได้รับมันมาเองนะคะ และฉันคือซามัวในแบบที่พ่อและลุงของนายเตือนไว้ว่าอย่าไปยุ่ง และใน Clash in Paris นายจะได้รู้ว่าทำไมนะฮะ สุดท้ายก็เอาตรงๆเลยฮะ เอาตรงๆเลย ผมขี้เกียจมาพูดพร่ำทำเพลงแล้ว แม่งก็ตีกันนะฮะ โดยหลักๆคือภาพที่ฮาที่สุดก็คือ ตีไปตีมาโรมันเลนโดนทีเด็ดนะฮะ หลับนะฮะ เกือบโดนคู่ที่สามนะ เกือบโดนแย่งเกิบคู่ที่สามไปนะฮะ ก็เรียกได้ว่าดีไปว่ามีคนมาห้ามมาทัน แล้วก็สุดท้ายก็ตีกันจนหมดหมดเบรกนะ จบเหตุการณ์ตรงนี้ไปก็เป็นแค่การปู อ่าปูความเดือดก่อนที่จะถึงศึก Clash in Paris นั่นแหละครับ คู่แรกของ Smack อ่าของ Raw ในวันนี้ก็คือ Dragon Lee นะฮะ เอาชนะ เจ ดี แมคโดนาไปได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะระหว่างปล้ำเนี่ย เอ เจ ครับ ซึ่งตอนตอนที่ผมดูเนี่ย คืออย่างที่ทราบกันเนอะ ถ่ายที่ยุโรปเนี่ย มันจะ on มันจะไลฟ์ตอนตีสองซึ่งผมไม่ได้ตื่นมาดูไลฟ์นะครับ ผมตื่นมาตอนเช้า มาดูไลฟ์นะ ซึ่งก็ เห็นได้ว่า เอ่อ ภาพเนี่ยสัญญาณมันแปลกๆ มันขึ้นเป็น slow motion แล้วไม่มีเสียง แล้วก็พอโผล่มาอีกทีก็ เอ เจ ก็มาหาไอ้ดอมแล้ว ซึ่ง ดอมมาจากไหนก่อนผมก็ไม่รู้นะ สุดท้าย เอ เจ ไปอัดกับไอ้ดอมครับ แล้วก็ เจ ดี แมคโดนัลเลยเสียสมาธิ แล้วก็เลยทำโดนดราก้อนลีใส่ Operation Dragon เอาชนะไปได้นะ ตามรูปนะครับผม นะฮะ ต่อมานะฮะ ก็เป็นการปล้ำอีกแล้วนะ นี่ฮะ เพนต้าแพ้นะครับ โดนเบนความสนใจนะฮะ แล้วก็เป็นโคฟี่แก้แค้นให้กับซาเวียวูดได้จบครับ เร็วๆ ไปกันเร็วๆนะฮะ ไปกันเร็วๆนะฮะ ต่อมาครับก็ อิโยครับมาพูดคุยกับทางด้านของเรียริปลี่นะฮะ หลักๆก็คืออิโยบอกว่า ตอนนี้เราต้องผ่า ห่างกันสักพักหนึ่งนะ เพราะว่า พี่กะ ไม่พอใจ เธอคือฉัน respect เธอนะเรีย แต่ว่า ไคลีกับพี่กะ อาซึกะเนี่ยเป็นครอบครัวขอยะดังนั้นแล้วลาหาหากันสักพักนะ เรียริปลี่ก็บอกเข้าใจเข้าใจไม่ไม่ว่าอะไรแล้วก็ก็กอดกันเหมือนอำลาอะไรเงี้ย ผมไม่ได้มองเป็นเป็นแนวหลิงหลิงหลิงออมนะ แต่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม อาซึกะไม่พอใจนะ แอบไปเห็นนะฮะเห็นพอดีแล้วไม่พอใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ต่อ อ่ะต่อเลยแล้วกันนะฮะสุดท้ายเนี่ย ผมขอเล่าข้ามเลยแล้วกันนะ เรียริปลี่เนี่ยมีปล้ำเจอกันน้องจิ๋วล็อกแซนนะแล้วก็พอชนะพอเรียชนะไปเนี่ยก็โดนรุมกระทืบแล้วอีโยะก็ไปช่วยฮะ ไปช่วย อีโยะบอกก็ตอบแทนไงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เรียก็มาช่วยโยะสัปดาห์นี้โยะก็เลยมาช่วยเรีย แต่ประเด็นคือโยะเพิ่งบอกเองว่าจะขอห่างกันสักพักหนึ่งนะฮะเมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพอ พอไปช่วยกันแบบนี้นะฮะ ก็ไม่พอใจ แก๊งสาวๆสาวญี่ปุ่นก็ไม่พอใจ อาละว่าเลยนะ โดยเป็นทางด้านของ อาอาสึกะนะฮะที่ตามรูปนี้เลยนะฮะที่ ออกมาตอบว่าโยะนะว่าไปช่วยมาทำมา ก็บอกแล้วไงว่าอย่ายุ่งกัน โยะก็บอกว่าใจเย็นๆโยะไม่ได้ต้องการจะขาคาสาเพ่อะไรอย่างนี้ ก็ต้องดูต่อไปแหละว่าจะจบยังไงนะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มปูถึงความเกรี้ยวกราดนะฮะของอสึกะเขาแล้วนะฮะ ประมาณนี้มากลับมาต่อกันที่เหตุการณ์นี้เลยนะครับก็คือ ที่รักนะครับสเตฟานีวาแควร์เนี่ยสุดท้ายแมตช์ที่เธอต้องปล้ำกับ เนโอมิเนี่ยไม่เกิดขึ้นเพราะเจ๊เรืองเอาท้องนะฮะอดัมเพียสก็เลยบอกว่าสเตฟานี สัญญาว่าจะให้ชิงแชมป์นะแต่ว่าตอนเนี้ย คงไม่ได้ปล้ำใน Clash in Paris แล้วนะครับสเตฟานีก็บอกว่าแล้วจะให้หนูทำยังไงล่ะคะเนี่ยก็ ก็คงต้องได้ละค่ะทำอะไรไม่ได้ค่ะ นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าสเตฟานีเนี่ยจะชิงแชมป์กับใครแล้วเขาจะหาแชมป์โลกหญิงยังไงด้วย นะครับมาต่อกันที่เนื้อเรื่องของระหว่างเจหลินกับ พี่สาวนิกกี้เบลล่านะฮะเจหลินออกมาด่าเมืองนี้ก่อนนะฮะออกมาด่าเมืองนี้ก่อนแล้วก็ เบอร์มิงแฮมเนี่ยเจหลินบอกว่าสิบสามปีที่แล้วเนี่ย เจหลินเนี่ยเคยมา try out นะ try out ก็คือการแบบไปคัดตัวให้กับ wwwe อะไรอย่างเงี้ยไปคัดตัวแบบ หลักๆก็คือเน้นอ่าสมรรถนะทางร่างกายนะครับ เจหลินก็บอกว่า เนี่ย สิบสามปีก่อนเนี่ยเคยมาคัดตัวที่นี่ที่เมืองนี้เบอร์มิงแฮมเนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่โง่มากโง่จนถึงทุกวันนี้นะฮะเจหลินบอกแบบนี้แล้วก็ บอกว่าพูดถึงความโง่แล้วเนี่ยมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมาก นั่นก็คือ ยายเจ๊ นิกกี้เบลล่า มาท้าให้ให้ให้มาฉันให้ มาท้าทายมาเจอกับฉันนี่ บ้าเปล่าฉันไม่ใช่ขี้แพ้แบบเมืองแบบทีมแอสตันวิลล่าหรือทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้นะซึ่งก็คือด่าทีมประจำเมืองนี้นะฮะคนเขาก็โห่กันนะฮะ สุดท้ายเนี่ย ทางด้านของพี่สาวนิกกี้เบลล่าเลยออกมามาท้าทายกันแล้วก็อ่ะสรุปเลยขี้เกียจเล่าแล้วเจอกันใน Clash in Paris นะครับเดิมพันด้วยเข็มขัดแชมป์หญิงอินเตอร์นะฮะ จบตรงนี้เลยนะฮะง่ายๆ เร็วๆไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ต่อมานะฮะก็ เอ เจ ครับเจอกับทางด้านของ ฟินแบลเลอร์แล้วก็เอาชนะไปได้ซึ่งสุดท้ายเนี่ย ดอมก็ไปบ่นกับทางด้านของอดัมเพียสนะฮะบ่นเลยนะว่าเฮ้ยทำไม เอ เจ มาวุ่นวายกับดอมเหลือเกิน ไปไหน เอ เจ ก็ตามล่าแต่ดอมเนี่ยดอมเบื่อแล้ว อดัมเพียสก็เลยบอกอ่ะงั้นกูจัดการปัญหาให้เลยสัปดาห์หน้า ดอมมึงต้องป้องกันแชมป์อินเตอร์กับ เอ เจ ไอ้ไอ้ยะ ดอมก็ทำท่าเซ็งฮะแต่คนที่แอบยิ้มเนี่ยคนที่แอบยิ้มคือ นี่นี่นี่แอบยิ้มแอบยิ้มอยู่ไกลๆโอ้โหพี่ฟินเราแอบยิ้มนะฮะแบบสะใจ สะใจที่ดอมโดนอะไรแบบนี้นะฮะซึ่ง เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะสำหรับระหว่างดอมกับ ฟินแต่พอดอมเองก็แอบไปวางแผนลึกลับกับเอลแกรนเด้เยอรมันโนนะฮะซึ่งฟินเองก็ไม่ไว้ใจนะก็ ต่างคนต่างมีแบบมี มีการไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้วระหว่างฟินกับดอมนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะ มาต่อกันที่นี่เลยนะฮะ อ่า เอาคู่เอกแล้วเหรอวะถามจริง คู่เอกแล้วนะฮะคู่เอกแล้วผมมาอย่างเร็วนะฮะคู่เอกก็เป็นพี่เหยเจอกับเพนอ่าบรอนเบรเกอร์ไอหมาโหดสุดท้ายก็เป็นบรอนเบรเกอร์เอาชนะไม่ได้เพราะว่าเซธโรลลินมาดึงความสนใจพี่เหยนะฮะจนโดน spear ไปสองดอกเน้นๆก็แพ้ไป พอแพ้เสร็จเนี่ย เซธก็มารุมกระทืบพี่เหยนะกับไอหมาโหดเดือดร้อนพี่ยีดมาช่วยนะฮะแล้วก็เป็นเซียมพักมาช่วยอีกนะฮะ ซึ่งเขาก็ไล่ไอ้แก๊งตัวร้ายนะนะเดอะวิชั่นเนี่ยหนีลงไปข้างล่างนะและเซธกับบรอนเบรเกอร์ก็ยืนมองฮะสุดท้ายกลายเป็นว่า ทีมธรรมะสามคนตีกันเองนะฮะโอ้โห superkick โดยจิมเจนะฮะเพราะว่าเจโดนลูกหลงแบบคือพังกับ แอล เอ Knight เนี่ยเขาตึงๆกันมาตั้งแต่ต้นรายการแล้ว แอล เอ Knight ก็ไม่เชื่อว่าสัปดาห์ที่แล้ว พังไม่ได้ตั้งใจทำพังตั้งตั้งคือคือ แอล เอ Knight ก็เชื่อว่าพังอ่ะตั้งใจทำร้ายเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พังเองก็บอกว่า แล้วแต่มึงกูไม่ได้แคร์กูเพราะ กูแคร์แค่ว่าสัปดาห์หน้า กูจะต้องเป็นแชมป์อะไรอย่างงี้ใน Clash in Paris พอสองคนเนี้ยมันเป็นขี้หน้ากันอยู่แล้วมาเจอกันปุ๊บ ก็เลยทะเลาะกันแล้วเจจะมาห้ามเจก็เลยโดนผลัก ผลักเจไปผลักเจมาเจบอกไอสัตว์กูไม่ทนแล้ว superkick ใส่แม่งทั้งสองคนเลยนะฮะ จบ ศึก Raw เนี่ยด้วยภาพนี้นะโอ้โหเนี่ย พี่ยีดเราเนี่ยอลังการงานสร้างมากนะโอ้โหเป็นไงเท่เลยนะฮะ เท่ๆเลยดิโอ้โหพี่ยีดเรายืนยืนคนเดียวแบบแอ๊กแอ๊กเท่ๆเลยนะฮะและนี่ก็คือสรุปศึก Raw ประจำวันที่ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะฮะไว้พบกันใหม่ใน สรุปศึกหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับซิกวันนายด้วยนะครับสวัสดีครับ